อืม อืม ดี
เหมือนจะเป็นเมนูคนผอมแต่ว่าพอเจ๊กินแล้วเอ๊ะ
ดีมากเลยนะ คนที่ไม่กินผักก็จะ ที่รสชาติไม่ออกอ่ะ ใช่ไหม <laughs> อืม อืม
เจ๊ไม่ลองกัดพริกดูหรอสีแดงๆสดใสนะ
อันนี้คุณหนูทำมาให้กินเหรอ
<laughs> ใช่ใช่หนูพยายามนะที่ให้มันเป็นดอกไม้ <laughs> มันไม่เป็น
สรุปเขา เขาทำเป็นตีนไก่นะคะเพื่อ อืม มีการแกะสลักแกะสลักพริกเป็นตีนไก่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ตุ๊ดโหยกินข้าวที่บ้าน วันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเราก็ เห็นไหม จากการที่เรามีโจทย์คือมีน้ำพริกจากจังหวัดสกลนครโดยการตามแม่จากน้องนะคะ กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้าจ้าได้สะได้สวย แต่ว่ากระเทยนะคะก็ <laughs> ก็จะมีโปรตีนมากนะคะ ช่วงนี้ถามว่าลดน้ำหนักเหรอหือกินเอาแซ่บ คนอ้วนก็จะไม่กินข้าวกับน้ำพริกเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยใน TikTok เขามีแต่กินข้าวกับน้ำพริกกันเยอะมาก กระเทยก็เลยไปจัดไปวันนี้เรามีซุปมะเขือนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้าอันนี้น้องทำให้นะคะ ก็ จอยมาจอยกันกันเลย ตายแล้ว ความพิเศษของเราคือแมลงค่ะคุณผู้ชมขา แมลงนี่คือ import จากจังหวัดบุรีรัมย์คือคุณป้าทำให้นะคะ ขึ้นชื่อป้าเจี๊ยบและรูปภาพ <laughs> ป้าทำให้ดีมาก เพราะว่าป้าเอาขี้ออกให้ทุกตัวเลยก็จะไปเดิน มาที่จอยใจมา ลุยเลยดีกว่า เริ่มจาก หืม ข้าวสวยก็ดูควัน
ค่ะ
<laughs> ฆาตกร อืม น้ำพริกกับข้าวสวยร้อนๆคือ โอ้ย ดูดิ คุณผู้ชมขา อืม เนี่ย ผักลวกเอยผักกวางจุ้ง อืม เห็นยายนีทำบอกว่า อือหือ ผักลวกนี้มันหวานเนาะ
หวานหวาน
ใครที่แบบ ไม่เคยกินก็ ไปสั่งเป็นตำมะเขือได้นะคะ อืม อืม เนี่ย special อีกหนึ่งอย่างของเราคือนี่ น้องแมลง
มีคนแอบมองนะคะแมลง
มีนี่ด้วย มีปลาร้า ถ้าเราตำเอง เราจะใส่เครื่องแน่นเท่าไหร่ก็ได้ เห็นไหม จริงไข่ต้ม ดี
เหมือนจะเป็นเมนูคนผอมแต่ว่าพอเจ๊กินแล้วเอ๊ะ
ดีมากเลยนะ คนที่ไม่กินผักก็จะ คิดรสชาติไม่ออกอ่ะ ใช่ไหม <laughs> อืม อืม มะเขืออ่อนดีดี อร่อยอ่ะ เดี๋ยวขึ้นชื่อคนตำไปให้นะคะ <laughs> ดี อืม อืม
เจ๊พูดถึงร้านยำที่กำลังจะเปิดนะคะเจ๊
อืม
หรือตอน on air อาจจะเปิดแล้วนะ
แล้วเรานี้จะเปิดร้านยำนะคะ ใครที่ ชอบจอยจอย จอยยำจอยอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาร้านเรา นี่ไม่ได้ว่านะ เลือกแมงทอดพิซซ่าเลือกแมงทอด
ว้าย
อืม ชอบมาก บังหน้ากินแม่งเลย อืม อืม เดี๋ยวรอบหลัง ถ้าบังกินก่อน โจทย์เราเทปนี้ไม่มีอะไรเยอะนะคะ กินแมลงให้หมดก็พอ แล้วก็สั่งคัด เพราะหมั่นไส้คนจ้องกินนะคะ อืม
ไม่มีในตู้ไม่ใช่เหรอ
หมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ
อืม
เหลือเท่านี้
เปลี่ยนแล้ว
เรียบร้อย
อ๋อ ทำต้องบินไปกินที่
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ได้ยินแมลงอร่อยแบบนี้เพราะว่า ป้าเจี๊ยบทำให้ดีมาก ขอบคุณป้าเจี๊ยบนะคะ เดี๋ยวขึ้นโลโก้ให้ เราไปอาจจะมี แมลงเอาขี้ออกบายป้าเจี๊ยบก็ได้ <laughs> อืม
ฟรีซแล้วก็อยู่ได้นานส่งออกนอกว้ายตายประเจี๊ยบดัง
อืม อืม น้องเนี่ย เทปนี้ไม่อยากพูดอะอยากกินเรื่อยๆอะ
อ้าว
<laughs>
ไม่คุยหน่อยเหรอ
เทปนี้อร่อยอะ
ไม่ใบ้ร้านชื่อร้านยำหรือว่าที่อยู่หรือว่าอะไรเลยเหรอ
ยังร้านยำเราต้องเอาชื่อไป ไปดูมูเตลูก่อนว่า
อ๋อ
ชื่อต้องไปทางไหน จะดี อืม
ชื่อแบบประมาณแบบไทยๆหรือว่าแบบ หรือแบบฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย
ตอบยากแฮะ แต่ว่า ต้องติดหูอะ
อืม
อืม
ย่านไหนตอบได้แบบใบ้ได้ไหมคะย่านไหน
อยากได้ห้วยขวาง
อืม
ตอนนี้ก็มี ร้านแถวห้วยขวางก็มาแบบ มาเข้าชิงหลายที่เหมือนกัน
อืม
อืม
ได้ข่าวว่าแบบวัตถุดิบวัตถุดิบยำก็มี story ใช่ไหมคะเจ๊
ใช่ อืม
มันเอาแล้วหมาชิวาว่าข้างบ้าน มาอีกแล้ว
หรือว่า ต้อง บอกคุณลูกค้าก่อนค่ะว่า ยำที่เนี่ย อาจจะไม่ค่อยซ้ำ เพราะว่า หลังจากที่โทรไปถามคุณแม่ว่า ใส่อันนี้เท่าไหร่ใส่เท่าไหร่คุณแม่บอกสองกรัมอ๋อแล้วก็สองกิโลกรัมกำมือคุณแม่ปาลงไปอย่างเงี้ยครับ <laughs> ก็ ก็อาจจะไม่ ไม่ค่อยเท่ากัน
อืมมันคือส่วนผสมของปลาร้าใช่ไหมคะ
อืม
import จากไหนนะคะเจ๊ได้ข่าวว่า แอล เอ
ร้อยเอ็ดหนึ่ง โอ้ยดีว่ะ ให้พี่สาวตำน้ำพริกขายเลย
อืม
ตำอร่อย
ก็เดี๋ยวเออฝากขายในร้านยำนะคะ
เออเขาใส่เยอะนะ ปกติน้ำพริกปลาร้าไม่ค่อยใส่มะเขือเทศเขาก็ใส่แต่อร่อยเฉยเลย
อืม เขาย่าง
ประมาณว่านางชอบอะไรนางก็ใส่ก่อนนี้ใช่ไหม
อืม
อืม
สูตรของที่บ้าน
ดูมือสั่นหิว อืม
อืม สูตรบ้านกกอกหมู่สิบสองตำบลงิ้วด่อนอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ
อืม หายอื่นแล้วหนึ่ง
พี่เคสทำนะเค็ม แค่จะหนักไปทางปลาร้า
อืม ปกติ น้ำพริกมะเขือจะเผ็ดมากนะฮะ แต่พี่น้องแคทตำไม่เผ็ดเลย
อืม
อืมโอมากาเสะ
<laughs> อิตาลากิมา
อืม อืม
วันนี้เราจะ challenge ให้เจกินหมดนี่เลย
โอ้ยตาย กินแค่แมลงก็พอ มันใต้ตะกล้อง เพราะตะกล้องจ้องแต่แมลงฉัน อืม
กล้องไม่ใช้แต่แมลง
อมแต่แมลงไว้ นับไว้อยู่ว่ามีกี่ตัว
<laughs>
โอ้โห
อ๋อซุ่มตำแรงเลยเหรอนับเลยเหรอ
นี่มันซูมนับแมลงเราอยู่นะคุณผู้ชมค่ะ ว่าจะเหลือถึงมันกี่ตัว
เจ๊พูดถึงยำอีกหน่อยว่าวัตถุดิบเอ่อ import จากไหนอีก
หมูยอแล้วก็มาจากอุบลใช่
หมูยอ อืม
ส่วน อะไรอะ ปลาร้ามาจากร้อยเอ็ดเลยนะคะแล้วก็ เอ่อ พวกของสดอะมาจากระยอง
อืม
อืม
ถ้าร้านเปิดไปแล้วจะ insert ขึ้นนะคะ
คือ ร้านเปิดปุ๊บตุ๊ดโหยก็กินยำประมาณแปดอาทิตย์นะคะ
<laughs>
กินยำทุกวัน
อืม
อืม
กินแล้วก็สูบเข้าไปทีเดียว
หืม
สูบเข้าไปทีเดียว
ถ้าอันอื่นอะได้อยู่
โอ้
ว้าย
อันนั้นตัว
ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
ตัวฝักยาว
อ๋ออ๋อโอ
อ๋อ
อืม
เคโอเค
มึงคิดว่าเป็นอะไร
คิดว่าเป็นอันที่ใหญ่กว่าถั่วฝักยาว
เนี่ย อืมแตงกวาใช่ไหม
อ๋อ
อ่า
โอเคโอเค
อืม
มะเขือได้
อ๋อ มีสตอด้วยนะเจ๊แต่มันไม่มีที่วางแล้ว
ใครได้กินกับไข่ต้มบ่อยๆลองน้องน้อง ลองกินกับน้องดู น้องไปมากกว่า น้องความที่
อืม
น้องอันเล็กใช่ไหมน้องก็เลยมีขาวแดงไปด้วยกันมันก็เลย อืม
แต่เขาบอกว่าไข่นกกระทาแคลอรี่มันสูงกว่าไข่ไก่นะเจ๊
อย่าไปนับมันดิ อืม ก่อนจะมาพูดแคลอรี่มึงเห็นคอกูหรือยังตอนเนี้ย ไม่ทันแล้ว
อันนี้บอกคุณผู้ชมนะคะเป็นข้าวมื้อไหนของเจ๊คะ
ร้าน ข้าวเที่ยง
อืมข้าวเที่ยง
แต่ข้าวเช้ากินชั่วโมงก่อนนะ ปกติ กินไม่ค่อยได้เยอะนะฮะ แต่นี่ชอบจริงๆ
อืม
บางคนไม่กล้ากินน้องเพราะคิดว่าน้องเหมือนแมลงสาบนะ
คืออะไรนะพี่
หืม
มันคือตัวอะไร
จิ้งหรีด
นี่
จิ้งหรีดในทุ่งนาอันเนี้ย สีดำๆ
อืม
ทุ่งนา ถ้าตัวขาวๆหน่อยอ่ะมันจะเป็นจิ้งหรีดเลี้ยงอันเนี้ยจิ้งหรีดในทุ่งนา
ใช่อันนี้เขาหากันที่ทุ่งนา
อืม
อืม
เจ๊ไม่ลองกัดพริกดูหรอสีแดงๆสดใสนะ
อันนี้คุณหนูทำมาให้กินเหรอ
<laughs> ใช่ใช่หนูพยายามนะที่ให้มันเป็นดอกไม้ <laughs> มันไม่เป็น
สรุปเขา เขาทำเป็นตีนไก่นะคะเพื่อ อืม เป็นการแกะสลักแกะสลักพริกเป็นตีนไก่
หนูทำหนูไอ้นี่ไง
อืม
reference จากครัวสายหยุดไงเจ๊
อืม พาไปกินร้านอาหารอร่อยมาก็พยายามเลียนแบบเขา
อืม
ฝีมือก็ไม่ได้เลย แต่เหมือนนี่เขาไม่เขาไม่ย่างมะเขือใช่ไหมเขาต้มใช่ไหม
ต้มอันนี้ต้ม
อืม
ถ้าย่างมันจะเป็นออกดำๆอืม
อ๋อสีจะไม่สวยใช่ไหม
แต่แบบนั้นก็อร่อยแล้วแต่บ้านกันไหนชอบ
แต่ว่าย่างมันจะหอมหน่อยเนาะ
อืม
อืม
คลิปหน้าเจ๊จะทำอาหารหรือเปล่าคะเมื่อไหร่เจ๊จะทำสักทีคะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรที่เจ๊ชอบแซ่บ
เชื่อไหมเป็นคนที่กินส้มตำเก่งมากแต่ตำส้มตำไม่อร่อย งงมาก ตำทีไรเปรี้ยวตลอดเลย
ๆก็กินเปรี้ยวอะเนาะ
อืม
สิบสี่นาทีแล้วค่ะเจ๊
หืม
สี่
สิบสี่นาทีแล้วค่ะ
โอเค เวลากำลังดี
มันรีบเร่งเจ๊
มึงเร่งกูเหรอ กูไม่อิ่มหรอกนะ เฮ้ยไหนนี่เร่งกูวะ ก่อนหน้านี้ยี่สิบนาทียังไปได้ครับเจ๊
เทปนี้ไม่ได้
มีแมลงไง
เปลี่ยนท่านั่งกดดันกูด้วยนะดู อืม ตอนนี้เพิ่งบ่าย เท่าไหร่ปะสี่ เราจะกินถึงสามทุ่มนะครับวันนี้
จะห้าแล้วค่ะเจ๊เนี่ย
อืม
อืมคือ
เคยกินหมูแล้วจะหมักฝรั่งไหม
ยังไงนะ
อืม
หมูเหนียวไง
<laughs> อ๋อ
ตอนนี้ตัดสินใจว่าจะคายหรือจะกลืนเลย อ่ะคาย ไม่ไหวค่ะ อืม เห็นไหมวันนี้อร่อยจริง
อืม
ปกติถ่ายไม่กินเยอะนะ จะกินมาเป็นพิธี
งั้นวันหลังเจต้องได้มานั่งแกะสูตร
น้ำพริกเหรอ
แกะสูตรเลยเนอะ
อืม
อุ้ยเอาแล้ว
อืม
ตีไก่
มันไม่มีเม็ดมันไม่ค่อยเผ็ดไง
อืมเอาเม็ดออกแล้ว
อืม
เคยพูดอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราอมระวังไว้มันพูดไงผมไม่ติดนะ จ้องกิน
ไม่ต้องอดอยากมาจากไหนเนี่ย เออ
หาหากินไม่ได้ง่าย
อืมใช่
อืม
ตามมันนอกเขากินกันจนเบื่อแต่เราอะเนาะมันโหยหา
อืม
เสียชีวิตเสียชีวิตอีกเหรอ เจ๊พี่เหนื่อยร้องเพลง
โอเค ไม่อยากปิดกล้องเลยอ่ะ ให้ปิดได้ไหมอ่ะ
ตะกล้องนั่งน้ำตาไหลแล้ว
นี่นี่เจอไอ้ทามนี่
อ๋อ
วับ
วันนี้ตุ๊ดโหย ต้องต้องลาคุณผู้ คุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเดินแมลงสาบไปค่ะ ทุกคนไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า
ไม่เหลือเลย
มันซูมกล้องดูแมลงเหลือพี่ดูเนี่ย
เฮ้ยพอพอเหลืออยู่พอเหลืออยู่
อืม
โอ้
อันนี้หมดไปแล้ว
เยี่ยม
มึงมาถ่ายมา เมื่อกี้สิบสี่นาทีตอนนี้มันครึ่งชั่วโมงแล้วป่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะ มีคนกดดันอยากกินแมลงต่อนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วครั้งต่อไปเดี๋ยวจะพยายามหาอาหาร กินง่ายๆแบบนี้มาแต่ไม่ง่ายหรอกเพราะว่า คนอ้วนน่ะเนาะจะให้กินแค่น้ำพริกกับผักมันไม่ได้อะมันต้องมีอะไรหน่อย แต่แนะนำนะใครชอบกินไข่ต้มให้น้องๆกินก็ได้นะคะไข่นกกระทาอร่อยมาก ครั้งหน้าใครมีอะไรเมนูน่ากินแนะนำเข้ามานะคะพิมพ์คอมเมนต์ไว้ก็ได้เดี๋ยวเราจะมาหามากินเลยหรือใครขายอะไรอร่อยอร่อย เดี๋ยวช่วยอุดหนุนเอามารีวิวให้แต่ขอรีวิวตามตรงนะคะ
อะไรอะ มองข้าว
มาของข้าวโวยวาย ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ กูไม่มึงกินแมลงหรอกมึงต้องหรอกมึงต้องคัด
ครับ